ครับวันนี้มา แหครับสั่งซื้อ จากลาซาด้ากับแหฝรั่ง เขาบอกว่ายาว สิบหกศอก รุ่นใหญ่จัมโบ้ ตาสี่เส้นครับ ความห่างโอ้สี่เส้น ครับห่างมาคักเลย เสื้อกะมาตรฐานเลยสิบเมตรครับ ยาว เดี๋ยวเบิ่งว่ามันยาวอีหลีบ่ งั้นที่สุดตัวนี้เออยาวอยู่ตัวนี้ โอ้ แหใหญ่ครับ ไซส์บิ๊กที่สุดในร้านเหมือนกันครับบอก แม่นความเขาอีหลียาวอีหลีปาดไปเลย โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง สิบหกศอก โอ้ยาวยาว ลูกแหครับ ลูกใหญ่ครับน้ำหนักสุดยอดเลย นะครับ ร้านเดียวกับที่ซื้อแหตัวนี้ครับนี่ นี่แหตัวนี้ที่ใส่จาน กับลูกแหใส่ซูซีกัน อาจจะมือจังน้อยมือนี้ใส่กล่อง กล่องมันถ่ายในที่แสงน้อยไม่ค่อยดีครับ ก็คือกล่องโทรศัพท์ แต่กันถ่ายในที่แสงพ่อเนี่ย นี่ชัดก็โทรศัพท์แล้ว กล่องกัน แต่ถ้าในที่แสงน้อยมันจะมืดโอ้ยาวครับ ราคาก็ พัน ห้าร้อยสามสิบห้าบาทซื้อส่งมันลดราคาปกติราคาอยู่พันแปด พันแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถึงช่วงมันลดราคา เหลืออยู่ พันหก มันนี้ใส่โบนัสลาซาด้าอีก เหลืออยู่พันห้าร้อย สามสิบห้าบาทครับโอ้เงา เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองวาน แหฝรั่งครับ คุ้มอยู่เนี่ยร้านเขาครับ ซื้อร้านก็ เนี่ยงจำซื้อบ่ได้ร้าน บ่มีซื้อร้านอีก มีแต่ที่อยู่ แต่แหนี่ทนครับร้านแหร้านนี้ทนอีหลียอมรับ นะครับตัวนี้ซื้อมา หลายปีแล้วนี่ ทนอีหลี ใส่ยาวเลยแหที่ซื้อมาที่หลังนี่ขาดไปแล้วครับ เลย เอารุ่นนี้มา เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว ถ้า รอเบิ่ง ตอนเอาไปว่านนะครับ ไปปันไดเนี่ยฮะ สิบหกศอก ยาวสิบหกศอก ตาสี่เส้นนะ